ก่อนอื่นนั้นสายันขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์
อันนี้คือแก๊งชุนหัวครับ ฟังซะเลยครับ เมื่อกี้ด้านซ้ายมือขอเพลงอีแม่ ด้านขวา
ไอ้ด่วนหายไปไหนอ่ะ
หนวดอยู่นี่
หนวดไม่ค่อยติดครับ
ปรับปรุงหน่อยนะ ทีมงานกู เช้าละเอาไข่เจียวมาให้กู
มันเอาไปเล่นกันเอง พอเอาไปเล่นกันเองกาวก็หมดอายุ
ใครเล่น
มันนั่นแหละมันเล่นติดเล่นกันเองหน้ากระจกอะ
เอามาฝรั่งนะฮะมาติดให้นะฮะเป็น
กาวตาช้าง
นึกว่ามันยังไม่เคี้ยวหรอกเคี้ยวแล้ว
เคี้ยวแล้ว
เหนียวสิ
ไม่งั้นมันจะไม่เหนียว
เคี้ยวนะเคี้ยวนะ
มาฝรั่งเคี้ยวแล้ว
จะติดสบายใจเรา
ติดใกล้ๆปากเลยบอล
เมื่อกี้เดินเข้ามาด้านซ้ายมือ
ครับ
ขอเพลงพี่เป้า ผลงานเพลงอีแม่ ว่าทิ้งดีกว่าครับ ด้านซ้ายมือขอเพลงอีแม่
เอาออกไป
ด้านขวา ขอเพลงน้ำท่วม ตรงกลางขอเพลงพอหรือยังฟังกันสักหน่อยครับน้ำท่วมอีแม่พอหรือยัง ผลงานเพลงเลยไหมครับ ไก่จ้อ
จ๋า ไก่จ๋า
ประมาณนี้เอาจากลักษณะประมาณนี้อ่ะมา
เปลี่ยนหมวกครับ
เอาเปลี่ยนหมวกเปลี่ยนหมวกตัวไม่ต้องอ่ะ
อะไรของมัน
สั่งหนังหัวหมดเลย
เอาแค่ผมพออุ้ยหนังหัว
หนังหัวหมด เชื่อแล้วคุณผู้ชม เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างพูดไม่ออกตุ้ยพูดไม่ออกเลย
พวกเดียวกันพูด
เอาเรื่องอะไร
ไม่
ติดหมวกให้มันเป็นสายยันหน่อย
โอเค ถือไมค์ครับ
โอ้ โห ใหญ่ไป
ไก่จ๋า ร้องก่อนแล้วก็ทำอย่างนี้
คีย์ไหนคะ ไก่ ไก่จ้า
อันนี้ครับ อันนี้จะช็อตปลา
เอาเนื้อด้วยเอาเนื้อด้วย ไม่ใช่เนื้ออย่างเดียวเอาเนื้อด้วย
จะไปขออะไรให้แฟนเพลง
ไข่
อะไรนะ
เสียงมันจะมันกบไงมันก็เลยไม่หาเอาขออีกทีดิ
ขออีกที
หาแน่ๆเอา
ไข่มา
จ๋า
ร้องได้ยังไงอ่ะ
ไข่หมา
กล้าร้องด้วยอ่ะ
ทำไมสามีทำอย่างนี้ไข่หมาบ้าเหรอ
คือนี่ไงขาไม้ไงขาไม้เขาพูดเป็นแสดงไง
ขอคำกลับ
เขากลับไง
ไม่อยากจะเชื่อว่าคำนี้
ขาไม้ไข่หมา อ่ะไก่จ๋าไก่จ๋า
ไก่จ๋า
ยืนตรงนะพี่เป้ายืนตรง
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้อง ละคายชายเจ้าน้ำตา มันหนาวไงไม่รู้ เสียงนี้ เป็นเสียงคนปวดอุรา จึงร้อง
มาพี่ร้องแทนเอง อารมณ์มาไปไหน
เอาเดี๋ยวเขาต้องมีพูดอีกถึงโลไปถึงโลไป
พี่เอางี้ดีกว่าร้องไม่ค่อยได้เนื้อ
อะไรนะอะไร
ฮะ
บอกเนื้อ
ฮะ
กระซิบบอกเนื้อเขา
เอาเลยเฮ้ย
กระซิบบอกเนื้อ
ไก่จ๋าไก่จ๋า
ไก่จ๋า
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
แต่คล้ายชายเจ้าน้ำตา
และคล้ายชายเจ้าน้ำตา
เสียงนี้
เช้ามันจะจบไหมฮะ
เสียง มีเนื้อมีเนื้อ
เอาแล้วไม่อายเหรอ
บ้าอาไม่ถือเหรอ
เอาร้องสมมติร้องเสร็จเรียบร้อยแล้วพูดกราบสวัสดีครับบรรดาแฟนเพลง พูดภาษายัน บอล ทำหน้าก่อนเอียงคอ กราบสวัสดีครับบรรดาแฟนเพลง
กราบสวัสดี
ไม่สบายเป็นโรค เป็นโรคอะไรสักอย่าง
ไม่รับแฟนเพลง
นี่ถ้าตีแล้วแฟนคลับไม่ด่ากูตีไปแล้ว
นี่ถึงก็ออกไม่ได้ใช่ไหม
อะไรนะ
ถึงก็ออกไม่ได้นะ
กราบสวัสดีครับ
กราบสวัสดี มิรักแฟนเพลงทุกท่าน
ตาย
ผมสายันสัญญา
ตายอย่าดีใจมาก
โอ้โห สายันดีใจมาก
ที่ไม่รักแฟนเพลง
ที่ไม่รักแฟนเพลง
ยังคิดว่าสายันนั้น
ยังคิดว่าสายันนั้น
เป็นบุตร
เป็นบุตร
เป็นหลาน
เป็นหลาน
เป็นเหลน
เป็นเยอะจังเป็นเหลน
เป็นหลน
โอ้ยเป็นโหลน
แล้วก็เป็นกิ้งก่า
โอ้
อ่ะตบมือหน่อย คือสิ่งนี้เชื่อว่าเขาคงไม่เคยทำหรอกเพราะว่าชีวิตเขาคงจะร้องเพลงเนี่ยสไตล์สตริงของเขาอะนะแต่นี่มันเป็นลูกทุ่งเขาบอกว่าลูกทุ่งมันมีนิดเดียวต่อไปไม่มีละ
ครับผม
หมดละสบายใจได้ทุกคนสบายใจได้
สบายใจ
นี่เป็นแจ็คพอตไง
ครับ
แจ็คพอตก็ยากหน่อย
เลย อันนี้ช้อย
เคยทำไหมเคยทำไหม
โอเค
เอาลูกทุ่งหมดแล้วผมจะร้องอะไร
อะไรนะ
ลูกทุ่งหมดแล้วผมร้องอะไรอ่ะ
ต้องเหนื่อยหน่อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางนี้เขาถนัดลูกทุ่งกันนี่นะ
อ่ะต่อไปใคร
เหนื่อยนิดนึงไม่เป็นไร
ฮะ
มาใครคนต่อไปครับใครครับออฟ
อ่ะออฟเลย
ออฟเลยออฟเลยหนักเลยนะถ้าจะเต้น
ออฟเลย
ไม่มีงูเห่าหรอกครับ ถ้ามีนกหวีดนี่ยามเลยนะ
กัน
ใช่ใช่
เออ สามเบ็ดครับ
อะไรนะครับ
สามเบ็ด
สามเบ็ดนะครับ น่ารักมากเลยสามเบ็ด
สามเบ็ด
สามเบ็ดครับ
เราก็คิดว่ามีแต่ลูกบ้านเรา
มาจากชัยนาท
ตระกูลปู่ย่าผมเป็นคนกรุงเทพนะ
อ๋อ
สามเบ็ดสามเบ็ด
สามเบ็ดนะครับ31นี่ก็31นี่ก็เพลงของยุ้ยญาติเยอะนะ พกเมียมาด้วยเหรอ โชคดีไปโชคดีไปได้ลูกทุ่งไป
มีจังหวะช่วยมีจังหวะช่วย
เออ
ได้
โอ 31ฮะ
โอเคเดี๋ยวร้องเพลงนี้เสร็จก็จะได้เปลี่ยนสูตรกัน
ต้องมีท่ายุ้ยด้วยนะ
อ่า
ใช่ยังไง
มาอ้าว
บอลดูทำให้ดู
มีหน้าขา พกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้พกเมียมาด้วย
บอลเสร็จแล้วไปอยู่ฝั่งนู้นเลย อยู่ฝั่งนู้นเลย พี่อยู่นั่นไปอยู่ฝั่งนี้
ไม่ถนัด
เพราะว่าป้าเขาหลัง ไม่ได้ยินบ่นมา ทำไงดีเธอแม่งบังตลอด คือเราก็ไม่ได้ยินชัดนะแต่เสียงแว่วๆมาประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยไงดีละเธอคุยกันสองคนป้าแว่นสองคนอะ
แล้วพี่คิดว่าผมไปยืนแล้วผมจะไม่
เองก็แบบว่าหลบทางวิทย์หน่อย
ถอยดิ
อย่างนั้นละดี อย่างนั้นละดีจะได้ไม่โดนเหมือนพี่
ไอ้ทางนู้นยัง
เอาไงดีอะเธอแม่งบังตลอด พูดเหรอจะเลยอะ ไม่ว่ามีป้าแว่นสองคนนะไม่มีใครหรอก อ้าวพร้อมไหมยังพร้อมนะ
พกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอแหมมาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วย
เฮ้ยพะวงอะไรพะวงอะไรเวลาร้องเพลงอะไรมา ตานี่ไปที่กล้องเลยนี่พกมีด้วยเลย ให้มันสายไปเลย
แม่บอกว่าลงเต้นให้แม่ดูหน่อย
นะ ป้าแม่ไม่มีอะไรกันนะ ไม่มีอะไรกันนะโอเคนะนี่ดูนี่กล้องอยู่ไหนนี่นะดูตาเนี่ย
กล้องอยู่นี่
พกมีด้วยเลย ใส่หน้าไปด้วย
พี่ยุ้ยเป็นแบบนั้นได้ครับ
อย่ามาพูดก็ เดี๋ยวตูดอะ
โอ้ย ตบดังซิมเชีย
พี่ดูป้ายไฟด้วยว่าเขามีมาเยอะไหมนะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ถึงไหนไม่เจ็บหรอกมันถึงไม่การแสดงเราไม่ได้รูดอย่างนี้